สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงนะหน้าทองไว้แบบเต็มเพลงนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูในท่อน intro กันก่อนนะครับซึ่งจะมีลายเปียโนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนครับ คอร์ดที่ใช้นะครับก็คอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด A คอร์ด A นะครับ3นิ้วเรียงกันต่อมาจะเป็น A major 7 และอีก2ห้องนะครับจะใช้คอร์ดเป็นคอร์ด D major 7 จะทาบไปที่สาย 3 2 1 นะครับเฟสที่2คอร์ดนี้จะดีดตั้งแต่สาย 4 ลงมานะครับ ทีนี้วิธีการดีดนะครับ ในส่วนของลายเปียโนก็จะเป็นดีดลงอย่างเดียว 1 2 3 4แล้วก็ตอนที่เป็นคอร์ดก่อนจะเป็นคอร์ดนะครับให้เล่นสาย6ทีนึงก่อน แล้วก็คอร์ดต่อไปเล่นเหมือนเดิม ต่อมา D major 7 นะครับก็ ดีดลง4ทีเหมือนกัน 3 4 แล้วก็ก่อนที่จะเปลี่ยนห้องนะครับให้ดีดสาย5ทีนึงก่อน เป็นโน้ตตัว A เดี๋ยวมาดูกันแบบช้าๆนะครับ 3 4หลังจากนั้นเราจะเข้ากีตาร์ตีคอร์ด วิธีการตีคอร์ดนะครับก็จะเป็นใช้คอร์ดเดิมเลยลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็ส่งด้วยขึ้นลงขึ้นลง เดี๋ยวดูแบบช้าๆนะครับ 3 4 ในส่วนของท่อนอื่นๆนะครับก็สามารถเล่นด้วยการตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับแต่จะใช้คอร์ดอะไรก็เดี๋ยวลองดูตามจากอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ